โอเค มาสู่โจทย์ข้อแรกของเราที่มีชื่อว่า Factory เป็นโจทย์ที่อยู่ในเบต้าเนาะ อ่ะ น้องๆลองอ่านโจทย์ข้อนี้ดูก่อน ข้อนี้เนี่ย น้องอาจจะมองว่า เอ้ย ไม่เหมือนเป็น prefix sum เลยพี่ แต่ว่าจริงๆแล้วมันสามารถคิดโดยใช้ prefix sum ได้ เขาบอกว่าเรามีโรงงานอยู่เนาะ โดยที่เขาต้องการจะแบ่งโรงงานให้ลูกทั้งหมด 3 คน แล้วการแบ่งเนี่ยจะต้องแบ่งโดยให้สายการผลิตของโรงงานลูกอะต่อเนื่องกัน เช่น สมมติมีต่อกัน 6 อันใช่ปะก็สามารถแบ่งเป็น 1 2 3 4 5 6 ได้ แต่ว่าแบ่งเป็น 1 แล้วก็โดดไป 3 ไม่ได้เนาะ ทีนี้เนี่ย เขาต้องการที่จะแบ่งโรงงานให้ลูก โดยที่ทำให้ผลต่างกำไรของลูกคนที่ได้กำไรสูงสุด กับลูกคนที่ได้กำไรต่ำสุดน้อยที่สุด อ่ะลอดกันที่ผลต่างของกำไรเนาะ ไม่ใช่แบบคนแรกได้เยอะ คน2ได้น้อย คนที่3ได้น้อยที่สุดเอามาลบกัน อันเนี้ยไม่ใช่ ดูเลยว่าใครได้กำไรสูงสุด ลบกับคนที่ได้กำไรต่ำที่สุด ทีนี้ n มีค่าเป็น 1,000 ถ้าเกิดเราคิดทื่อๆว่าเรากำหนดจุดเริ่มต้นของคนแรก คนที่2 คนที่2 แล้วก็จุดเริ่มต้นของคนที่2 ไปจนถึงจุดเริ่มต้นของคนที่3เนี่ย แล้วเราวนลูปเพื่อทำการบวกเลขนับไปทีละรอบเนี่ย มันจะไม่ทัน มันจะเป็น ON กำลัง3 แต่ว่าเราสามารถใช้ตัว prefix sum เนี่ยเข้ามาช่วยคิดได้ ยังไง อ่ะ ลองดูตัวอย่างแล้วกัน ตัวนี้ เดี๋ยวพี่ขอลอกโจทย์แป๊บหนึ่ง3 2 5 ลบ 1 แล้วก็ 6 คำตอบคือ 3 แล้วก็ 4 โอเค ขั้นแรกเลย เนื่องจากว่าในแต่ละรอบเนี่ย เราต้องการหาผลซัมในช่วงที่ i ถึง j โดยที่คนแรกอ่ะ เขาจะเริ่มที่ตำแหน่งที่ 1 เสมอ ไปจนถึงค่าสักค่าหนึ่ง พี่ใช้อย่างนี้ดีกว่า อันนี้คือคนที่ 1 เนาะ พี่ให้เป็นค่า i แล้วกัน ค่า i ตรงนี้จะเป็นค่าโรงงานแรกของคนที่ 2 และค่า j ตรงนี้จะเป็นโรงงานแรกของคนที่ 3 และสุดท้ายจะเป็นค่า n ดังนั้นคนที่1อ่ะ ผลรวมของโรงงานของเขาจะเป็นในช่วงของ 1 ไปจนถึง i ลบ 1 ถูกปะ เพราะว่าคนที่2อ่ะเริ่มต้นที่โรงงานที่ i คนที่2เนี่ยก็จะมีค่าอยู่ในช่วง i จนถึง j ลบ 1 และคนที่3จะมีค่าตั้งแต่ j ไปจนถึง n แล้วเราต้องการทราบผลรวมของโรงงานทั้งหมดเหล่านี้ พี่ก็เลยต้องสร้างตัว prefix sum ขึ้นมาอันนึง ใช้หลักการเดียวกับตะกี้เลยเนาะที่ dp ตัวที่ i จะมีค่าเป็น dp ตัวที่ i ลบ1บวกกับ value ตัวที่ i ก็จะได้เป็น 3 อันนี้บวกกันเป็น 5 10 9 แล้วก็ 15 ทีนี้สิ่งที่พี่จะทำต่อไปเนี่ย พี่ก็อาจจะทำการวนลูปก็ได้อะพี่สร้าง prefix sum ขึ้นมาก่อน และจากนั้นอ่ะ พี่ก็เหลือแค่การวนลูปหาแล้วว่า i กับ j ควรเป็นอะไร ซึ่งพี่ก็จะวนลูปตั้งแต่ i จนถึง j เอ้ย ตั้งแต่ i ไปจนถึง n ลบ2เนาะเพราะว่ามันต้องเผื่ออย่างน้อย 2 ตำแหน่งให้กับอีกคนหนึ่ง และ j จะวน i ที่เขียนดีๆแบบ <laughs> โอเค i ของพี่เนี่ย พี่จะเริ่มตั้งแต่ 1 ไปจนถึง n ลบ2 j ของพี่จะเริ่มตั้งแต่ i บวก1ไปจนถึง n ลบ1ฉะนั้นเนี่ย พอพี่ได้ค่า i กับ j มาแล้วพี่ก็จะบอกได้ว่าคนแรก จะได้เป็น prefix sum ของ i ลบ1ลบกับ prefix sum ตัวที่0เนาะ ต่อมาคน 2 ต้องเป็นอะไร คน 2 ก็ต้องเป็น prefix sum ของตัวที่ j ลบ1ไปจนถึงตัว prefix sum ของตัวที่ i ลบ1และคนสุดท้าย ก็จะได้เป็น prefix sum ของตัวที่ n ลบกับ prefix sum ของคนที่ j ลบ1นั่นเอง อันนี้คือค่าของ 3 คน แล้วเราก็มาหาว่าใครมีค่า max สุด ลบกับค่า min สุด แล้วก็เก็บเป็น answer เอาไว้ แล้วก็เช็คว่าถ้าเกิดว่า answer เนี่ยมันมีค่าน้อยกว่าก็ทำการเปลี่ยนแค่นั้นเอง อ่ะ เดี๋ยวเรามาเขียนโค้ดกันเลยดีกว่า อ่ะ เลคเชอร์ที่ 22 ของเรา เป็น dp 2เนาะ แล้วก็ข้อนี้มีข้อที่ชื่อว่า factory beta 1024 factory.cpp โอเค พี่ขอเริ่มด้วย include bit standard using name space standard int main แล้วก็ ios base โอเค งั้นพี่จะต้องสร้างตัวแปรอะไรบ้าง ขั้นแรกพี่ต้องมี prefix sum เนาะทั้งหมด 1001 ละกัน เพราะว่าเขาให้ n เท่ากับ 1,000 อ่ะ พี่ต้องมี n แล้วก็พี่อาจจะมีตัว answer answer i แล้วก็ answer j แล้วก็สุดท้ายพี่จะต้องมีตัว answer count อันนี้พี่ให้เป็น int max พี่ให้เป็น int max เพราะว่าเราต้องการหาค่าที่มีจำนวนน้อยที่สุดที่เป็นผลต่างที่น้อยที่สุดเนาะ ฉะนั้นตอนแรกอะพี่ให้อันเนี้ยเป็น int max ไปก่อน แล้วตรงนี้เป็น-1กับตรงนี้ก็เป็น-1โอเค เขียนคนละบรรทัดดีกว่า อ่ะ แล้วพี่จะสร้างตัวแปร x มาตัวหนึ่งเป็นตัวทำการรับค่า ขั้นแรกพี่รับ n เข้ามาก่อน แล้วก็วนลูปของค่า i ไปจนถึง n แต่ว่าพี่จะให้มันเริ่มที่ 1 เนาะ ไปน้อยกว่าเท่ากับ n พี่จะรับค่า x เข้ามา เนื่องจากว่ารอบนี้เนี่ยเราไม่ได้มีการเล่นกับค่า value เราก็เลยจะเก็บแค่ค่าของ prefix sum ซึ่งมันจะเอาค่าของ prefix sum ตัวก่อนหน้าบวกกับค่า value ปัจจุบัน พี่ก็เลยสามารถใช้ให้ prefix sum ตัวที่ i เป็น prefix sum ตัวที่ i ลบ1บวก x ได้เลย พี่ไม่ทำการเก็บมันเข้าไปใน array ละฉะนั้นตอนนี้เนี่ยเราจะได้ค่า prefix sum ออกมา ต่อมาพี่จะต้องทำการวนลูปเพื่อหาว่า i กับ j ข้อใดดี โดยที่ตอนแรกนะ i พี่อาจจะเริ่มตั้งแต่ 1 i น้อยกว่าเท่ากับ n ลบ2 i บวกบวก ต่อมา j จะเริ่มที่ i บวก1แล้วก็ j น้อยกว่าเท่ากับ n อันนี้เนี่ยนะอันนี้ต้องเป็น n ลบ2เอ้ย n ลบ2 j น้อยกว่าเท่ากับ n ลบ1แล้วก็ j บวกบวกอันนี้พี่ขอแก้ว่า i ต้องเริ่มจาก2เนาะ เพราะว่าลูกคนแรกอ่ะก็ต้องมีโรงงานอย่างน้อย1อัน ฉะนั้นคนที่2อ่ะ index ที่คนที่2จะเริ่มได้น้อยสุดก็คือ2 แล้วก็ i เนี่ยจะน้อยกว่าเท่ากับ n ลบ2เพราะว่าต้องเผื่อไว้อย่างน้อย2โรงงานให้กับลูกอีก2คน อันนี้ก็คือเริ่มตรงต้นที่ i บวก1แล้วก็เหลือไว้ให้1คน ดังนั้นในค่า i j ใดๆเนี่ย พี่จะได้ว่าลูกคนแรกนะ พี่ใช้เป็น c 1ละกัน จะมีค่าเป็น prefix sum ของตัว i ลบ1ลบกับ prefix sum ตัวที่0 ซึ่ง prefix sum ตัวที่0มีค่าเป็น0เสมอ ก็ใช้แค่ prefix sum ของ i ลบ1ได้เลย เนาะก็คือ คนที่ 2 เริ่มต้นที่โรงงาน i ฉะนั้นคนที่ 1 คือผลรวมตั้งแต่ต้นที่ 1 จนถึง i ลบ1ต่อไปชาย 2 ก็จะมีค่าเป็น prefix sum ของ j ลบ1เพราะว่าคนที่ 3 จะเริ่มต้นที่ j เนาะ ทำการลบด้วย prefix sum ของ i ลบ1สุดท้าย c 3จะเป็น prefix sum ของตัวที่ n ลบกับ prefix sum ของตัวที่ j ลบ1นั่นเอง จากนั้นพี่จะทำการเช็คว่าถ้าเกิดว่า พี่หานี่ก่อนดีกว่า int difference มาจากค่า พี่จะหาค่า maximum ก่อน คือระหว่าง c 1 c 2แล้วก็ c 3อ่ะ ลบกับ minimum ของ ตัว c 1 c 2 c 3อันนี้คือพี่เช็คก่อนเนาะว่า 3 ตัวนี้เนี่ย ตัวไหนมากสุดก็จะได้ return ค่าออกมาใน max และตัวไหนน้อยสุดก็จะมีค่า return ออกมาใน minimum ตัวนี้ ทีนี้ ค่า difference อะคือค่าที่ผลต่าง ระหว่างตัวมากสุดกับตัวน้อยสุด ถ้าเกิดว่า difference มันมีค่าน้อยกว่า answer ของเรา หมายความว่า answer ของเราจะยังไม่ใช่คำตอบที่ถูกต้องเนาะ พี่ก็จะ อ๋อ ต้องเป็น answer เขาซะด้วย พี่ก็จะทำการเปลี่ยนให้ answer i มีค่าเท่ากับ i และ answer j มีค่าเท่ากับ j answer เขา ก็จะต้องมีค่าเท่ากับ diff แบบนี้แทน โอเค สุดท้าย พี่ก็แค่ทำการ print answer i แล้วก็ answer j ออกมา โอเค งั้นลองรันตัวอย่าง ซึ่งตัวอย่างอันนี้ควรจะได้เป็น 3 กับ 4 อุ๊ย เต็มเลย โอเค พี่อาจจะใช้ min max 3ตัวไม่ได้ ฉะนั้นตรงนี้พี่ก็ขอทำการใช้ max ยุบเข้าไปอีกทีนึง อ่ะ อันนี้ก็ใช้ min ยุบเข้าไปอีกทีนึง ให้มันเป็นเทียบ 2 แล้วก็ 2 โอเค อ๋อ ตรงนี้พี่ต้องใช้เป็น j น้อยกว่าเท่ากับ ปึ๊บ ได้ 3 4 ละ งั้น เราเอาอันนี้ไปตอบกันเลย โอเค ต่อมาข้อต่อไปเป็นข้อที่มีชื่อว่า